เผอิญว่าหัวข้อที่วันนั้นผอ.กิตรัตน์ท่านได้พูดอ่ะมันเป็นเรื่องของ คุณภาพการศึกษา ซึ่ง เราได้ปรึกษากันใหม่แล้ว เมื่อวานกับท่านผอ.สถาบันก็ปรับเปลี่ยนเป็นว่า SDG ลูกรู้ไหมว่า SDG คืออะไร มันจะต้องปรับเปลี่ยน ทีนี้สิ่งแวดล้อมปรับเปลี่ยนให้ยั่งยืนหรือให้ว้าวให้เข้ากับ อย่างที่ผ่านมาเมื่อ 4 ปีมันมีโรคระบาดมันเรื่องโควิด พวกเราก็ปรับเปลี่ยนกันนะตอนนั้นน่ะว่าเราจะอยู่ยังไงให้เอาชีวิตพวกเราให้ สามารถอยู่รอด ทีนี้เราก็ไปศึกษาที่ 3 โรงเรียน อย่างวัดนิมมารดีเขามีเรื่องนี้เราไปศึกษามา แต่เราจะต้องมาตกผลึกความคิดของเราให้ create ออกมาว่า ถ้าเราเป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี้ย เราจะมีวิธีการยังไงให้ปรับสิ่งแวดล้อมในอนาคตให้ยั่งยืน ให้อยู่ได้ ในบริบทประมาณเนี้ย จากไอเดียของผอ.โรงเรียน รุ่นเนี้ย รอง แต่ไม่เป็นไรสมมุติว่าเราเข้าสายผู้บริหารแล้วนี่ถึงจะเป็นรองเราก็ยังสามารถนำเสนอผอ.ได้ถูกปะ เราจะมีความว้าวมี get idea อะไรยังไงที่แปลกใหม่ เนาะ ทีนี้การไปดูงาน 3 โรงเรียนเขาก็จะมีบริบทแตกต่างกันไป อย่างวัดนิมเรื่องนี้บางแคเหนือเขาจะว่าด้วยเรื่องเมื่อกี้ที่ผอ.ประชุมซูมเขาจะเป็นเรื่องของอะไรนะ วาดรูปอะ ศิลปะเขาโดดเด่น วัดหัวลำโพงก็จะเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปดูมาประมวล ตกผลึก เป็นรองรุ่นใหม่ทำใหม่ จะไปทำอะไร ถ้า เราไปอยู่ในตำแหน่งนั้น สภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราอยากจะให้เด็กเราให้ครูเรา เป็นแบบนี้แบบนี้ไปช่วยกันคิด ทีนี้งานที่จะนอกจากไปดูโรงเรียนแล้ว เวลามันน้อยผอ.ก็จะนำเสนอว่าลองค้นงานของ พวกวิจัย ถ้าเป็นวิจัยต่างประเทศได้ยิ่งดีว่าเขาทำอะไรให้มันเด่นอันเนี้ยนะตรงนี้นะ ให้ข้อคิดนะ ไปค้นงานวิจัยต่างประเทศว่าเขาทำอะไรมาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมประเทศนี้ อย่างไอ้ยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เขาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แล้วทำไมน้ำไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขาสามารถปรับอยู่ได้ เขาไม่ถูกน้ำท่วมจนลอยแพ ทำไมเขาอยู่ได้เห็นไหมคะแล้วเขาก็อยู่แบบยั่งยืน อันนี้ยกตัวอย่าง ที่เขามี ลองไป search ดู นะ ว่าอย่างพวกเราเนี่ย โรงเรียนกทม3โรงเรียนที่ไป ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้วัดนิมมารดีอยู่หลังตลาดบางแค มันมีอย่างนี้อย่างนี้มีคลองเมื่อก่อนคลองน้ำใสตอนนี้คลองมันเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ลองไปศึกษาบริบทดูนะคะแล้วก็เอามาเป็น ประมวลความรู้แล้วก็ความ create ของพวกเราเอง อันนี้ผอ.ให้แนวคิดนะ เป็นแนวคิดที่ว่า อย่างน้อยๆก็ มาจุดประกายนิดนึง แต่น้องๆคงจะเก่งกว่าผอ.เพราะคนรุ่นใหม่ผอ.คาดหวังไว้ว่าอย่างนี้ โอเคไหม นะ
อนุญาตค่ะไปโรงเรียนนี้เราไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
โรงเรียนที่เราจะไปมันมีอยู่3โรงเรียน
เราไปหาข้อมูลโดยการสัมภาษณ์หรือว่า
เราไปทีนี้หาข้อมูลโดยวิธีไหนเนี่ย แล้วแต่ท่านผอ.โรงเรียนนั้นๆท่านจะแพลนไว้
อ๋อ
นะ เพราะว่าท่านทราบแล้ว ท่านเข้าประชุมซูมแล้วว่าจะมีน้องๆไปศึกษาดูงาน
ค่ะ
อยากรู้อะไร อย่างเมื่อกี้บางแคเหนือเขาบอกว่า เขาจะมีการโฮมรูมน้องๆก่อน แล้วก็อยากรู้อะไรก็เขาก็จะบอก
อ๋อ
อย่างวัดนิมเขาก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ผอ.ก็ฟังนะ ก็เขาอาจจะให้รองเขาเป็นคน เพราะว่าผอ.ธวัชชัยท่านเพิ่งย้ายมา ให้รองเป็นคนช่วยตอบช่วยอะไรนะ ตรงเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรู้บริบทเขาไม่ได้เอาบริบทมานำเสนอ แต่เอาบริบทนั้นมาประมวลความรู้แล้วมาเข้ากับของเรา SDG การเปลี่ยนแปลง คือท่านผอ.สำนักท่านมีนโยบายว่าอยากจะให้น้องรุ่นใหม่เนี่ย อะไรนะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จินตนาการ จินตนาการ ออกมาโชว์เป็นเพจ หนึ่งหน้าที่จะมานำเสนอหนึ่งหน้าหรือสองหน้า แล้วรายงานทำแค่15หน้าพอนะคะ ตรงเนี้ย โอเคไหม เพราะว่าท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่อยากจะกดดันพวกเราเดี๋ยวจะยิ่งเครียดกันใหญ่นะ ไม่ใช่คุณภาพการศึกษาที่ท่านผอ.จะรัฐพูดแล้วนะ เป็น SDG นะของพวกเราโอเคไหม
ค่ะ
เข้าใจตามนี้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไร ไหนตั้งกลุ่มช้องนางไว้ป่ะ
ตั้งค่ะ
ดึงผอ.เข้าเลยเมื่อกี้ที่ผอ.ทักไปที่ไฟเมื่อกี้ ดึงผอ.เข้าแล้วเดี๋ยวมีอะไรผอ.จะได้แจ้งโอเคไหม ขอยังไปทำในเชิงนี้ค่ะ ค่ะได้รูปยัง